สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่าน สาวดำก็จะมาให้ท่านได้ดูตัวเลขสรุปตัวเลขในวันนี้นะคะ คือหวยจะออกพรุ่งนี้นะคะ อันนี้เลขของปู่389นะคะ แคปไว้จ้ะชอบก็จัดนะคะ นี่เลขนี่ก็เป็นเลขพ่อปู่389ที่ท่านหัดทำ สูตรนะคะ มี8หางบนล่างนะคะ สูตรคำนวณค่ะ นะคะ แล้วก็ มีเลขสายบุญพัทยานะคะ ไปไวๆเลยนะคะ มีเลขปู่บนเขานะคะเอาแคปไว้จ้ะ อันนี้เลขพ่อปู่389ท่านฝันว่าหลวงปู่ทวด เอาไม้ อะไรเขาเรียก ไม้เท้า ที่ท่านถือมายาวๆน่ะเอามาจิ้มที่เท้าท่านแล้วก็บอกว่านี่นี่นี่ว่างั้นพ่อปู่ท่านก็เลยตีเป็น514เดี๋ยวนะคะพระน้องนะคะนะอันนี้เลขของ สายบุญอำเภอคง บัวใหญ่เนี่ยนะคะ เอาแคปไปเลยค่ะ ปู่เชียงรายให้มาแล้วนะคะปู่เชียงราย ค่ะ นี่เป็นเลขที่พ่อปู่389ท่าน ฟันธงเอาตัวนี้นะคะ อันนี้เลขอาจารย์พงษ์ นะคะเลขอาจารย์พงษ์นี่ค่ะมี79 39 49 69นะคะเลขอาจารย์พงษ์ค่ะงวดที่แล้วของอาจารย์พงษ์ก็ให้มาเต็มๆเลยนะคะ เข้านะคะ อันนั้นก็เลขของอาจารย์อ้วนนะคะ มีเลขลุงเคปลาเผาบนล่างนะคะ แอปไปเลยค่ะสาวดำก็เก็บไว้ทุกใบค่ะเพื่อเป็นหลักฐานว่าใครให้เข้านะคะอันนี้อาจารย์สมนะคะ อาจารย์สมค่ะ อย่างนี้แค่นี้นะคะอาจารย์สมอ้าว ข้าวขนมมันนั่นวางไว้นี่เนี่ย โอ้ย นะคะอาจารย์สม อันนี้เลขน้องหนามเตยค่ะ เลขน้องหนามเตยนะคะ ตัวเดียวแขนๆนี่ก็ว่า <laughs> นะคะ นี่เลขแม่สมุทรปราการจ้ะ แคปไว้เลยค่ะนี่เลขอาจารย์บุญช่วยแคปเลยค่ะ แล้วก็เอาไปนั่ง ดูทุกคลิปทุกคลิปนะคะอันนี้สายด่วนสายบุญพัทยาค่ะ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเลขที่สาวดำฝันมาพ่อปู่389โทรมาสองครั้งเบอร์โทรศัพท์ลงท้ายสั้น3907 3267นั่นคือเบอร์สาวดำนะคะ เพราะว่าโทรมาหาเบอร์นี้อะค่ะ นี่เลขปู่น้องคายเนี่ยค่ะปู่น้องคายค่ะ มีหลวงพ่อชัยภูมินะคะสาวดำเก็บไว้หมดค่ะจะได้รู้ว่าหลวงพ่อไหนให้มาแล้วเข้านี่สาวดำฝันค่ะฝันว่าคนแก่มาบอกว่าเลขออก170 <laughs> ก็เลยเขียนไว้ค่ะ แล้วก็ อันนี้ปู่สมนะคะให้มานะคะให้มาหางเดียว9 397แล้วก็393779เนี่ยค่ะ นะคะ ทีนี้ก็มาถึงเลขของ สายบุญลำปาง ค่ะ ให้มาค่ะ นี่ก็เลขปู่องค์อาจญาดอกไม้ค่ะอยู่ที่สวนธรรมนะคะ ท่าน ไปนั่งเอาได้นะคะ อันนี้ก็คือเลขของอาจารย์มีชัยงวดที่แล้วท่านให้มา7 175นะคะอาจารย์มีชัยงวดนี้ท่านให้มา391ให้มาตั้งแต่วันที่18จ้ะสาวดำมาลงวันที่18นะคะแล้วก็ข้างล่างนี่เป็นเลขปู่น้ำโขงนะคะ เนี่ยค่ะ งวดที่แล้วท่านก็ให้มา175ตัวเดียวแล้วก็17แล้วก็57ค่ะ งวดนี้ให้มาอะไรนะ931ตั้งแต่วันที่18ลงก่อนเพื่อนนะคะอันนั้น นะคะ ทีนี้แล้วก็มา เลขสรุปนะคะ เลขสรุป อันนี้เป็นเลข ค่ะลำปางสายบุญลำปาง นะคะ นี่ก็เป็นเลขของอาจารย์ปราณีแคปไปเลยค่ะ แคปเอาไว้แล้วค่ะจะได้รู้ อันนี้เป็นเลข นี่เลขอะไร อันนี้ เลขด่วน นะคะเลขด่วน เขาส่งมาอย่างนี้นะคะว่าเลขด่วนนะคะไม่ใช่ของพ่อปู่389นะคะ นี่ค่ะก็ให้มาเป็นนิสาทำก็เขียนตามแบบนี้ละค่ะ เลขด่วนเนี่ยนะคะมีเลขเลยนะคะ หลวงพ่อพรท่านส่งเข้ามาในไลน์นะคะ อย่าลืมนะคะเลขของ พ่อปู่389นะคะเลขของพระน้องที่ท่านหัดทำเนี่ยค่ะ หัดทำสูตรครั้งแรกนะคะ คือว่าไม่ให้ท่านไม่ได้ไปลงทำเอาเหมือนแต่ก่อนนะคะเดี๋ยวนี้นะคะเพราะว่าท่านปอด เหลืออยู่นิดเดียวพระน้องนะคะ แล้วก็มีโรคประจำตัวเยอะแยะเลยนะคะทั้งโรคหัวใจทั้งโรคความดันทั้ง อะไรนะโรคอะไรโรคเครียด แล้วก็อะไรอีกนะที่หมอบอกวันนั้นนะ 3-4 โรคนะคะ คล้ายๆกับเป็นไมเกรนหรืออะไรอย่างนี้แหละสาวดำก็ มารู้ตอนที่ว่าพาเพื่อนไปหาหมอนั่นแหละค่ะ นะคะ นี่ของอาจารย์บุญช่วยที่ให้มาบนล่างนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะเลขของ พระน้องอย่าลืมนะคะเพราะว่าเป็นเลขที่ เป็นเลขที่ท่านทำสูตรใหม่ท่านไปฝึกทำสูตรใหม่ครั้งแรกเนี่ย นะคะแคปไว้นะคะ เนี่ย ต่อไปคือท่านไม่ลงทำนะคะเพราะว่าท่านไม่สูบบุหรี่แหละสูบบุหรี่แล้วก็ ฉันกาแฟเยอะเมื่อก่อนทั้งกาแฟเยอะทั้งสูบบุหรี่เยอะที่ตอนลงทำอ่ะบุหรี่มวนใหญ่ๆน่ะนะบุหรี่คนสมัยก่อนสูบใบตอง โอ้ยควันกุ๊บ นี่ละปอดไปข้างนึงแล้วข้างเหลือหน่อยเดียวทีนี้ก็เลยไป หาครูบาอาจารย์ หมู่คณะของท่านน่ะ เนี่ยค่ะนี่เป็นงวดนี้เป็นงวดแรกดูเอาไว้นะคะมี92 94แล้วก็74 83 05 64 26 06เนี่ยค่ะ เป็นถ้างวดนี้เข้าก็ถือว่าผ่านเลยนะคะสูตรหวยเนี่ยที่ท่านหัดทำน่ะนี่เป็นครั้งแรกของท่านนะท่านบอกนะคะ ครั้งแรกของ พระน้องค่ะ ไม่มีใครทราบหรอกค่ะว่าเลขมันจะออกอะไรเนาะ <laughs> ทีนี้ก็มาถึง เลขที่สาวดำสรุปเนี่ยค่ะ สรุปให้แล้วสาวดำสรุปให้แล้วจ้านะคะชอบไหมคะ เนี่ยนะคะ สาวดำคิดว่ามันน่าถ้า7788นี่ปีนี้มัน82หนนะคะ อาจจะเป็น7788ก็ได้แล้วก็4713เนี่ย เป็นตัวที่ สาวดำคำ ชอบนะคะทั้งหมดเนี่ยคือชอบคือก็สรุปให้อย่างนี้ค่ะงวดที่แล้วสรุปให้แล้วถูก นะคะ FC ก็เลยอยากขอเลขสรุปนะคะสาวดำสรุปให้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะนี่คือเลขสรุปของสาวดำค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นไปตรงกับใครบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ ใครชอบจัดไปค่ะ จัดไปนะคะไม่มีใครทราบว่ามันจะออกอะไรนะคะ แล้วแต่ดวงบุญพาวาสนานำส่ง หากบุญพาวาสนานำส่ง หากบุญพาวาสนานำส่ง จะพาพี่นรง ไปกิน กุ้งยำ มามันคล้องกันบ่ละ <laughs> กุ้งยำยำกุ้งกัน <laughs> อันนี้เลข ใครเนี่ย เลขแม่สมุทรปราการนะคะเลขแม่สมุทรปราการนะคะ นะคะ แล้วก็มาถึงเลข ของ พระน้องที่ส่งมาให้นะคะนี่ค่ะ ดูนะคะ ดูเนี่ยค่ะ มีเลข77 47แล้วก็88 93 19 31แล้วก็69แล้วก็37นะคะ มีแค่นั้นนะคะแล้วเลข3ตัวก็มี931แล้วก็396เนี่ยนะคะเลขของพระน้องที่ท่านสรุปส่งมา ที่ท่านส่งมานะคะแล้ววันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะคะก็จะได้เลขด่วนนะคะก็ไม่รู้ว่าด่วนแล้วมันเข้าหรือเปล่านะคะงวดนี้ เราก็ต้องมาตามดูกันนะคะ ค่ะไม่มีใครทราบนะคะว่ามันจะออกอะไรแต่ว่าเป็นเพียงแนวทางค่ะที่ให้มาทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะขอให้ทุกๆท่าน ชมด้วย ความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะทุกช่องทุกที่ทุกคน ทุกสำนักนะคะเป็นแนวทางทั้งนั้นละค่ะเป็นแนวทางนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดวงภาวาสนาของเรานำส่งนะคะหากวาสนาของเรามีโชคมีลาภเราก็จะถูกนะคะ อันนี้วันที่1 กรกฎาคม64ปู่389เลข389นี่ก็สวยนะคะ พ่อปู่ก็ ว่าชอบอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคะ อันนี้คือเลขที่พ่อปู่นั้นให้มานะคะ เนี่ยสาวดำเก็บไว้ค่ะเก็บไว้หมดนี่แหละค่ะจะได้รู้ค่ะว่าใครให้มาถูกเราจะได้ตามต่อขอให้ท่านโชคดีจ้า